วันนี้ที่ทันข่าวมีบรรยากาศทั่วทั้งประเทศนะคะพระสกนิกรยังคงถวายความอาลัยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชชนนีนะคะแล้วก็ยังคงมีการเดินทางไปที่สนามหลวงกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
ครับ
แต่ว่าก่อนอื่นไปเริ่มจากข้อความในเพจ Facebook นะคะของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะไปดูข้อความที่เขียนขึ้นเมื่อวันที่ 16 ตุลาคมเพจ Facebook สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงเผยแพร่ข้อความนะคะระบุว่าหลานจ๊ะเป็นพระสุรเสียงที่ก้องอยู่ในใจหลานเสมอทรงแนะนำกับผู้คนที่มาเฝ้าว่านี่หลานฉันหลานสิริวัณณวรีชื่อสิริวัณณวรีเดิมเป็นชื่อที่ทรงเลือกพระราชทานด้วยพระองค์เองพระนามนี้เหมือนเปลี่ยนชีวิตหลานให้เกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งทรงเลี้ยงอบรมสั่งสอนหลานเปรียบเสมือนแม่ทรงส่งเข้านอนพาสวดมนต์ด้วยกันสอนในเรื่องกริยามารยาทไทยและแบบสากลสอนประวัติศาสตร์และมีเรื่องเล่าสนุกมากมายทรงให้ความเมตตาหลานเสมอหลานมีความสุขทุกครั้งที่ได้ร่วมกิจกรรมกับสมเด็จย่าในทุกโมเมนต์ตามเสด็จไปว่ายน้ำที่หัวหินทรงสอนหลานว่ายน้ำซึ่งท่านโปรดทะเลมากอีกหนึ่งความทรงจำคือการได้ตามเสด็จสมเด็จย่าไปตามที่ต่างๆเหนืออีสานใต้ในช่วงเวลาตอนปิดเทอมที่เด็กๆหลายคนจะได้ไปเที่ยวเรียนพิเศษแต่หลานรู้สึกว่าการได้ตามเสด็จสมเด็จย่าไปตามถิ่นทุรกันดารนับเป็นการฝึกงานแบบไม่รู้ตัวได้ซึมซับการทรงงานในแบบวิธีของท่านและท่านจะมีวิธีการสอนหลานในแบบประสบการณ์จริงให้ไปพูดคุยกับชาวบ้านลงมือทำเองได้เรียนรู้เรื่องต่างๆอย่างใกล้ชิดเกิดการซึมซับทำให้อยากเรียนรู้อยากทำต่อไป จุดที่อยากเป็นนักออกแบบและเรียนศิลปะก็เพราะมีสมเด็จย่าเป็นแรงบันดาลใจ รวมถึงการเรียนภาษาฝรั่งเศสด้วยความคิดที่อยากรู้ว่าปู่กับย่าคุยอะไรกันสมเด็จย่าส่งเสริมให้เรียนรู้ด้านศิลปะวัฒนธรรมให้เรียนรู้ดนตรีไทยดนตรีสากลทรงให้กำลังใจและตรัสชมการแสดงของหลานทุกครั้งทั้งๆที่ก็ดีบ้างไม่ดีบ้างจำได้ว่า 7 โมงเช้าของวันหนึ่งหลานได้ไปทูลลาสมเด็จย่าก่อนไปเรียนต่อที่ฝรั่งเศสท่านทรงให้ข้อคิดที่มีค่ามากทรงเน้นย้ำเรื่องการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ไทยการไปเรียนเมืองนอกแต่อย่าลืมความเป็นไทยนำส่วนดีของเขาเอามาปรับใช้ท่านทรงเล่าให้ฟังว่าในยุคของท่านท่านมีวิธีการศึกษาอย่างไร ท่านไม่ได้สอนตรงๆแต่เป็นการสอนให้หลานรู้จักหาวิธีเรียนรู้ด้วยตนเองและต้องรู้อย่างถ่องแท้ เมื่อมาถึงวันนี้หลานก็ไม่เคยคิดเลยว่าหลานจะทำได้ทรงสอนให้มีความเข้มแข็งอดทนมุ่งมั่นและมีเมตตา ท่านมักจะตรัสชมประชาชนของท่านอยู่เสมอ ส่วนหนึ่งที่หลานจำฝังใจ คือสิ่งที่สมเด็จย่าตรัสว่าคนไทยมีเลือดศิลปินอยู่ในตัว ต่อให้เขาเป็นชาวไร่ ชาวนา เกษตรกร เมื่อได้รับการฝึกฝนทางศิลปะ เขาก็สามารถสร้างสรรค์งานได้อย่างงดงาม สำหรับหลานสมเด็จย่าจะไม่มีวันจากลาไปไหน ทุกสิ่งที่ท่านทรงห่วง ทุกสิ่งที่ท่านทรงรัก หลานจะเป็นธุระสานต่อให้ตลอดไป หลานสิริวัณวรี 26 ตุลาคม 2568 ค่ะ
ครับ
ก็มีหลายคนเข้าไปแสดงความคิดความเห็นแล้วก็แชร์ข้อความนี้เป็นภาพความทรงจำนะคะ ที่คนไทยหลายคนก็ยังคงจำได้ค่ะ